สารภาพวันนี้งัวเงียตื่นสาย ที่จริงเหตุผลที่วันนี้งัวเงียน่าจะเป็นเพราะว่า คือจริงว่าจะทำนี่ทำนู่นแล้วก็นอนใช่ไหม แต่ว่า เกิดอยากกินข้าวมันไก่ คือหิวข้าวมันไก่แบบ ตอนประมาณ9 โมงอ่ะซึ่งช่วง9 โมงจะเป็นช่วงที่แบบทำนี่ทำนู่นแล้วก็เสร็จแล้วก็แบบ กินนู่นกินนี่นิดนึงแล้วเล่นเกมสักพักหนึ่งแล้วก็จะไปนอนใช่ไหม แต่จู่ๆอยากกินข้าวมันไก่แล้วทีมงานก็เลยบอกว่าท่านเทพเราไปกินข้าวมันไก่ข้างนอกกันไหมก็คือมันจะมีร้านอยู่แถวๆศาลเจ้านี่แหละก็เลยแบบ ก็ได้ก็ได้อ่ะไปก็ได้โอเคโอเคเซลซีจริงก็เลยโอเคเอาไป แล้วก็ไป ร้านประจำที่แบบว่าปกติกินใช่ไหม เธอฉันต้องเดินออกจากศาลเจ้าเพื่อไปกินข้าวมันไก่เลยนะ ปกติพวกเธอเห็นฉันเดินออกไปไหมล่ะฉันไม่เคยคิดที่จะไปอยู่แล้ว แล้วคือฉันก็เดินไป ร้านข้าวมันไก่ที่เป็นร้านประจำที่ปกติทีมงานซื้อให้ สรุปปิด ทุกคนร้อยวันพันปีไม่เคยออกมาพอฉันออกมาร้านข้าวมันไก่ปิด ฉันก็แบบ ลึกๆในใจก็คือแบบ จะกลับแล้วอะตอนนั้นก็คือจะกลับแล้วทีมงานคนนึงกับท่านพี่ยุพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยร้านนี้มันไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่ามันยังมีร้านประจำที่เรากินอยู่นี่เนื้อทองแล้วก็แบบเฮ้ยไปร้านนั้นเปล่าอะไรเงี้ยแบบยุ คือมันจะมีร้านนึงที่อร่อยอันเนี้ยร้านนี้ก็อร่อยแต่ว่ามันอยู่ไกลมันเดินไปไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องนั่งรถสองแถวไปอ่ะ แล้วคือเขาก็ยุแบบเอ้ย ร้านนี้ไม่มีไม่เป็นไรแบบ ไปร้านนั้นเปล่าแบบร้านขาประจำเราอ่ะอะไรเงี้ยคือนางก็ยุกันสองคนแล้วก็แบบตอนแรกก็ลังเลแบบจะไปดีไหมอ่ะฝนมันก็ตกอ่ะคือฝนมันเริ่มตกแล้วมันตกปล่อยๆแล้วอ่ะฉันก็แบบ เอาไงดีอ่ะคือฝนมันตกแล้วนะแล้วแบบ มันจะ10 โมงแล้วอ่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นน่ะคือแบบจะเล่นนี่เล่นนู่นก่อนก็ไม่ได้แล้วดี ก็แบบลังเลเอาไงดีนะ ไปดีไหม แต่แบบแล้วก็ใจก็คิดแบบ แต่มันข้าวมันไก่เลยนะ มันข้าวมันไก่ร้านโปรดแล้วเลยนะ เราจะไปดีไหมอ่ะสุดท้ายก็โอเคได้เราก็ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนั่งสองแถวไปกับท่านพี่กับทีมงานสรุปลงรถปุ๊บ ปิด ร้านข้าวมันไก่ปิด นี่คือแบบอะไร นี่มันวันปิดร้านข้าวมันไก่แห่งชาติเหรอทำไมร้านข้าวมันไก่ทุกร้านมันต้องปิดวันนี้อ่ะคือทำไมอ่ะคือทำไมมันไม่ปิดวันอื่นนะมันต้องเปิดสักร้านหนึ่งดีทำไมร้านนี้มันก็ปิดนะฉันอุตส่าห์นั่งสองแถวออกมาข้างนอกเลยนะมันไม่มีเหรอ แล้วสรุปก็คือ ร้านนั้นฉันก็ไม่ได้กินแล้วฉันก็ยืนแบบ ในใจตอนนั้นก็คือแบบ จะกลับแล้วไม่กินจะกลับแล้วไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งนั้นไม่ต้องมาให้ความหวังไม่กินแล้วไม่เอา แล้วทีมงานก็ไม่เป็นไรท่านเทพ เนื้อเงินจำได้ไหมมันมีร้านนั้นที่เราไปกินด้วยกัน ร้านนั้นไงที่มันเป็นร้านตามสั่งมีข้าวขาหมูแล้วก็มีข้าวมันไก่นี่ก็แบบร้านบ้าเลยใช่ไหมมันมีทุกอย่างเลยอะมันมีทุกอย่างเลยอะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยมีข้าวผัดปูด้วยนะร้านบ้าอะไรเนี่ยมันมีทุกอย่างเลยอะเขาก็แบบเฮ้ยร้านนั้นน่ะเหรอเฮ้ยอร่อยดีนะเนื้อทองไปไหมคือแบบ มันไกลไหม เฮ้ยไม่ไกลไปเปล่า เราจะไปไงอะโทรตามจ้าโทรตามทีมงานอีกคนเฮ้ย ไหวเปล่าอะขับรถมารับหน่อยดิอยู่สี่แยกที่คือแบบ มันต้องนั่งรถเลยไปเลยเหรอ มันสองแถวเดินไปไม่ได้เหรอ ไหนบอกไม่ไกลไง โอเคอยู่ตรงสี่แยกมารับด้วยนะ ทีมงานอีกคนที่ไม่ได้มาด้วยตอนแรกต้องขับรถมารับ <laughs> เพื่อพาไปกินข้าวมันไก่แก แล้วก็นั่งไปสรุปขึ้นรถมาเอ้าน้องฟ้ามาด้วยเอามากันหมดเลยทีนี้นั่งกันอยู่รถไปกินแล้วก็ได้เป็นรูปข้าวมันไก่ที่ลงใน Twitter กับ Facebook มานี่ก็คือแบบ มันอะไรขนาดนั้นนะคือฉันแค่อยากกินข้าวมันไก่เฉยๆอ่ะอันไหนบอกว่าไม่ไกลคือแบบ ไม่ไกลเลยไม่ไกลเลย ไม่เลยจ้าไม่ไกลเลยจ้า ใจมากจ้า ฉันก็คือปวดหัวนะ ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้ฉันเหนื่อยมากนะ